ต้องโหลด
อ๋อ
ใช่ ใช่จะได้สนิทกันมากขึ้น
หมายถึงผมกับคนดู
ใช่สิจะไปสนิทกับใครล่ะเรามีลูกมีเมียแล้วตั้ม เราอย่ามาใช้ดนตรีเป็นสื่อแบบนี้สิ รู้เปล่า
ครับ
ครับ เราอย่าทำตัวเหมือนมือเบสเราสิ
ไอดอลผมเลยนะ ไอดอลผมเลยนะ
ครับ
เลี้ยงลูกสองคนด้วยสองมือของตัวเอง
สู้เป็นคนสู้
สู้สู้
มันหมดเวลาแล้ว มันเลยเวลามาแล้วด้วย ตอนนี้กี่โมงแล้วพัทยา ไม่รู้ไม่มีนาฬิกาใส่อยู่ข้อมือกี่โมงนะ อ๋อเพิ่ง6 โมงเฮ้ยพวกเราขึ้นเร็วเหรอ จริงๆตอนที่ขึ้นมาถ่ายรูปก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ อ๋อนี่ยังเพิ่ง6 โมงใช่ไหม พระเจ้าพัทยานี่มันมืดเร็วจริงๆฮะ
พี่ ทำไมผมรู้สึกว่า ทำไมวันนี้เราเล่นช้ากันจังก็ไม่รู้อะเหมือนมันช้าทุกอย่างเลย
ไม่เพราะว่าเรามัวพะวงไงเราอย่าไปพะวงดิ
อ๋อต้องอย่าไปพะวง
คุณเคยเห็นฮิปฮอปเล่นไหม
มันจะหลุดไงพี่
ไม่สักรอบนึงดิไม่สักรอบนึง ไอ้เพลงนั้นอะเพลงนั้นอะ อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอเขาก่อนอยากจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนเธอว่าเธอคนนี้ไม่มีไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจว่าเธอไปมองเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยว่าเธอน่ารักเขาก่อน เขาก็เป็นแฟนแน่นอน
พี่
เราสองคน
มา
ก่อน
ผมว่ามันไม่ใช่ฮิปฮอปแล้วล่ะ เราเล่นกันแบบเพลงเขาเสียมากเลย
ต้องโทษมือกลอง
อ๋อ ทำไมเล่นแบบนี้เนี่ยตั้ม
คุณจำ
ไม่คีบลุกวงเลย
เพลงนั้นได้ไหม ขอใจได้ไหม30วิแจ๋วได้ไหมเอาลองดูลองดูเล่นเดี๋ยวนะคือว่าเราเล่นมั่วแล้วตอนนี้ถ้าเล่นผิดอย่าว่ากันนะ คุณเอาเพลงอะไรมาก็ได้ ลองดูลองดู ถ้าสายยุควันตายแล้วน้องเอ๋ยพี่มาหน้าทำตาบนพี่ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังผู้หญิงซึมซึมกลางน้องเอ๋ยขาวจังและขาวดังเอามือ ยิ้มไม่ไหวสักครู่ ฟ้าโปร่งยังมองตาแป๋ว ไอ้โชคเอง
เชื่อว่ามันคือตัวอายุมากเลย สาวสิยังเจ้า ไม่เจ้าจะต้องได้ชัว
โอ้แม่มะพร้าวจะตาลละน้องเอ๋ยมันเอามาตอน เธอไปแก้เธอ 30
ผมยังสู้
ท่าเต้นสายย่อ
โอ้
อะโช
ตัวเองจะเชื่อว่าเป็นคนดี อยู่มากแล้ว กู30ยังแจ๋ว เมื่อเจ้าจะหน้าชี
โอ้แม่มาเพลินเราละโทษเองมันเอาไม่ตอบ โธ่แค่
30
30
ยังอีกเหรอ พี่โน่ผมว่าเราเปลี่ยนแนวกันไหม
พอ
ผมว่าแนวนี้น่าจะเข้ากับพวกเรา เมื่อกี้ผมเห็นท่าพี่โน่ ท่ากระต่ายขูดมะพร้าว คือพี่ที่บ้านนี่ มีมะพร้าวหรือ
ไม่ใช่คืออันนี้เป็นท่าแบบพวกฝรั่งเขาชอบ
อ๋อผมไม่เคยไปเมืองนอกไง
ใช่ใช่ ผมโตที่เมืองนอกครับ
พี่อยู่เมืองอะไรพี่
ผมครับ LA ครับ
โอ้โห ลอสแองเจลิส
ไม่น่าดักมุกกันอย่างนี้ เออ มันค่อนข้างจะ